มาตลาดข้างทาง มานั่นก็ส่งไปให้กินบานเนี่ย
ตะกร้าเล็กคือตะกร้าละร้อยจ้า
ลองกองนี่กินเพิ่งกินเพิ่งส่งไปให้กิน
อ๋อ
เป็นเข่งเนี่ย
เธอจะเอาอะไรให้กิน
ไม่รู้ว่าเขาจะกินยังของเขานะ
ยัง นี่
ลูกลูกนี้มันเป็นยังไง โอ้แม่กูแม่
อุ้ยแม่อย่าตกเลยนะเดี๋ยวตกไป ยังไม่สุก ยังแข็ง
นี่โลนึงบ่เนี่ย
เล็ก
กิโลเนี่ยเนี่ย ประมาณกิโลเนี่ยลูกลูกนี่ประมาณกิโลเนี่ย ลูกเนี่ยประมาณกิโล
สองร้อยสาว
สองร้อย นี่จะเอาไปให้พ่อ
อ๋อเลยนะเจ้า
มันเป็นยังไงเนี่ย
มันก็เป็นตำนี้อยู่นี่น้อยนึงเนี่ยแต่ก็คงจะเสียเพราะว่ามันไม่ได้ช่ำ
อืม มันมันเป็นอย่างเป็นทุเรียนอย่างคะ
หมอนท้องค่ะ
หมอนทอง
เออ
พ่อชอบกิน แกแกชอบกินแบบสุกๆกันนะ
โอ้ย
เออ
ลุกลุกมันก็ต้องเป็นต้น
อันนี้
อันนี้ลองเคาะก่อน
บ่ได้อันนี้มันเป็นอันเนี้ย
เออมันก็เป็นผิวมันเฉยๆจริงๆก็ไม่ถึงไหนเพราะว่ามันก็มาขายถูกอะ
เออ
ลูกนี้น่าจะดี เนื้อเดียวกันเจ๊
อืมคอยว่าลูกนั่นแหละลูกนั่นแหละลูกเหลืองๆนั่นแหละเออ ลูกเหลืองๆนั่นแหละ แกคนแก่ก็ชอบกิน
ห่อไปเลยนะ
เออห่อเลย พ่อชอบกินทุเรียน เอาเขาซื้ออย่างน่ะ บอสักอย่างก็จะไปกินกับพ่อตา ไม่ยากดอก เบอร์นี่พ่อเขาชอบกิน พ่อเขาชอบกิน แต่
ลูกเดียวพ่อบอก
โอ้ยพอพอพอโอ้ยคอยสั่งซื้อเป็นพันกูนะให้แกกินน่ะ แกกิน